Wongpanit ตั้งดวงจิตคิดคงมัน รวมใจกันสรรสร้างความสดใส สิ่งแวดล้อมจะไม่ยอมให้ทำลาย ทั้งหญิงชายรวบรวมใจพัฒนา
ไหลมาเลย
Wongpanit รวมตั้งจิต
ไหลมาเลยไหลมาเลย
คิดริเริ่ม
ไหลมาเลย ไหลเข้ามา
ช่วยต่อเติมส่งเสริมแก้ปัญหา
ไหลเข้ามา ไหลเข้ามาเลย ไหลมาเลย
สิ่งแวดล้อมทั่วเมืองไทยภัยนานา
ไหลเข้ามาเลย ไหลมาเลย
ชาวประชารวมใจไทยเจริญ
ไหลมาเทมา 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 โอ้ ไหลมาเทมา โอ้ ไหลมาเทมา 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 ไหลมาเทมา
เครื่องอัดขวดน้ำพลาสติก PET เครื่องอัดขวดน้ำพลาสติก PET รุ่นสูงพิเศษนี้ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษโดยดร.สมไทยวงษ์เจริญเพื่อความสะดวกรวดเร็วใช้สำหรับอัดก้อนพลาสติกประเภทขวดน้ำพลาสติก PET โดยเฉพาะและพลาสติกบรรจุภัณฑ์ชนิดอื่นๆเครื่องจักรรุ่นนี้มีความสูงพิเศษตัวเครื่องจักรมีขนาดความกว้างหนึ่งเมตรสี่สิบเซนติเมตรความยาวหนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตรและความสูงเจ็ดเมตรหกสิบเซนติเมตรรวมความสูงถึง hopper ที่เก็บพลาสติก PET มีขนาดความสูงสิบสองเมตรระบบปั๊มไฮดรอลิกแบบแยกส่วนมีตู้ควบคุมแบบจอสัมผัสอัตโนมัติมีการทำงานห้าขั้นตอนดังนี้
ทั้งหญิงชายรวบรวมใจ
ขั้นตอนที่หนึ่งจะมีการเทพลาสติกชิ้นงานลงบนสายพานเพื่อคัดแยกสิ่งเจือปนต่างชนิดออกเสียก่อนเพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพมาตรฐานตามที่ตลาดต้องการ
สิ่งแวดล้อม
ขั้นตอนที่สองเครื่อง blower พลังงานลมรอบความเร็วสูงจะทำหน้าที่ส่งชิ้นงานขึ้นไปตามท่อส่งลมที่มีความสูงลาดชันความสูงสิบสองเมตรเป็นการประหยัดพื้นที่ในการส่งชิ้นงานไปเก็บยัง hopper ด้านบนของเครื่องจักรเพื่อสต็อกวัตถุดิบทำให้สะดวกในการส่งชิ้นส่วนเข้าห้องอัดก้อนได้อย่างรวดเร็ว
อย่าให้มีช่วยกันฉันและเธอ มลพิษเราตั้ง
ขั้นตอนที่สาม hopper จะทำการปิดเปิดประตูอัตโนมัติสำหรับป้อนชิ้นงานลงไปยังเครื่องอัดแนวตั้ง
วันพรุ่งนี้
ขั้นตอนที่สี่เครื่องอัดจะมีระบบไฮดรอลิกความเร็วสูงกระบอกไฮดรอลิกขนาดใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลางสามสิบเซนติเมตรความสูงของกระบอกไฮดรอลิกสามเมตรหกสิบเซนติเมตรจะทำการอัดขึ้นลงด้วยระบบอัตโนมัติความเร็วสูง
ลพิษเราตั้งจิต
ขั้นตอนที่ห้าการเปิดประตูเพื่อทำการมัดลวดทำได้สะดวกด้วยโครงสร้างประตูที่ถูกออกแบบมาให้มีความแข็งแรงมากปิดเปิดง่ายเบาขนาดผลิตภัณฑ์ที่อัดก้อนได้มีความกว้างเจ็ดสิบเซนติเมตรความยาวหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรความสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรน้ำหนักต่อก้อนประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย กิโลกรัม หนึ่งก้อนใช้เวลา สิบ นาที กำลังการผลิต ห้าสิบ ตันต่อวัน และผลิตภัณฑ์อัดก้อนที่ได้ยังทำให้ประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บ ได้น้ำหนักคุ้มค่าสำหรับการขนส่งกับรถบรรทุกเทรลเลอร์ ได้น้ำหนักถึง ยี่สิบห้า ตัน หรือรถบรรทุก สิบ ล้อ ได้น้ำหนัก สิบห้า ตัน
รวมตั้งจิตคิดริเริ่ม
เทคโนโลยีเครื่องจักรรุ่นนี้นับเป็นเครื่องรุ่นแรกในประเทศไทยและในโลกที่ถูกออกแบบมาเพื่อสนองความต้องการของการรีไซเคิลขวดน้ำพลาสติก PET ที่กำลังมากขึ้นและมีปริมาณมากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเทคโนโลยีที่ได้รับความไว้วางใจในการใช้งานจากภาครัฐ ภาคเอกชน เทศบาล รวมทั้งใช้ในการดำเนินธุรกิจรีไซเคิลที่มีประสิทธิภาพของ Wongpanit ทั่วไทย ทั่วโลก
ฉันและเธอ มลพิษเราตั้งจิตคิดขวางกัน
สนใจติดต่อบริษัท Wongpanit รีไซคลิ่งจำกัด คุณธนพรวงเจริญ หรือคุณตั๊ก โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หรือโทร ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ต่อ หกศูนย์แปด